สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบประจำรายเดือนนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนู ทางช่องของ SuchiRa เนี่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบตะวันตกนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทราบวัน ไม่ทราบว่าเราอยู่ในราศีอะไรในแบบตะวันตก ก็ลองเข้าไปในชุมชนของกระต่ายได้นะคะ ตรงหน้าเพจเนาะก็เลื่อนไปนะคะ ตรงที่มันมี home video short playlist นะคะ มันจะมีคำว่า community นะคะ แต่ถ้าของใครเป็นภาษาไทยมันก็จะเอ่อมันจะเขียนว่าชุมชนเนาะ ตรงที่เป็นชุมชนนะคะ มันเป็นเหมือนหน้า feed เนาะ เหมือนหน้า feed ใน Facebook ที่เราสามารถโพสอะไรก็ได้อะไรเงี้ย อันนั้นน่ะแต่ก็ไปโพสไว้แล้วเป็นการแบ่งวันที่นะคะ ว่าวันที่ที่เราเกิดเนี่ยมันตรงกับราศีอะไรนะคะ โอเคสำหรับชาวราศี ธนูวันนี้นะคะอ่ะบอกเลย เดี๋ยว ลองเข้าไปกัน ธนูนะคะ ธนูก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เป็นการแบ่งแบบตะวันตกเนาะ ถ้าใคร มีวันเกิดช่วงประมาณนี้ก็คือดูคลิปนี้ได้ รวมถึงคนที่มีลัคนา ลัคนาธนูนะคะ อืม ยิ่งลัคนาธนูอ่ะยิ่งแนะนำเลย เพราะว่าการ การดูดวงแบบลัคนามันจะแม่นกว่า <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราจะ pick energy ได้พลังงานของชาว ธนูได้ยังไงบ้าง ธนูแบบ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ถามว่าคุณสนใจใครสนใจที่จะมีความรักไหม สนใจที่จะไป flirting ไปเริ่มต้นอะไรกับใครใหม่ๆ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆไหม มองว่าคุณไม่นะคะ คุณไม่ได้สนใจคุณอยู่ได้ มองว่างั้น คุณชิวๆไม่มีความรักก็ได้ หรือคุณเพิ่งเลิกจากใครมาก็เลยยังไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ มันเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักเด็กๆอ่ะ อืม ช่างมันเถอะปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยคุณเหมือนมุ่งหน้าเข้าหาศาสนาหรือว่าทำตัวเองนะคะ ให้มันอยู่ใน กรอบในวิถีในการปฏิบัติที่มีศาสนาเป็นหลักเนาะ ถ้าคนไทยก็ เข้าวัดทำบุญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำบุญของคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือคุณได้ไปร่วมงานพิธีศาสนาอะไรบ่อยๆเนาะ อืม หรืออาจจะเป็นไปได้ในกลุ่มเล็กๆนะคะ คุณอาจจะ มีการมีงานแต่งงานเข้าพิธีไปแล้วก็ได้ อืม อะไรที่มันเล่นๆ อะไรที่เป็นความรักแค่เริ่มต้น คือมันไม่ใช่ช่วงชีวิตของคุณ แต่เป็นช่วงชีวิตที่คุณกำลังจะมีการแต่งงาน หรือว่า หรืออีกในหนึ่งคุณจะได้เจอกับใครที่คุณจะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วจริงๆนะ อืม อันนี้ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกหรือว่าความนึกคิดของคุณก็ได้นะคะ ว่าต่อไปนี้ถ้าจะต้องจีบใครหรือเอ่อมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ย คุณจะคิดถึงอนาคตไว้เป็นหลัก จะไม่แบบว่า แค่คบกันให้สบายใจไม่เอานะคะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าอ่ะใช่ก็ใช่ดูแล้วไปยาวๆได้ไปเป็นคู่ที่แบบว่าอยู่ด้วยกัน forever ได้อะไรเงี้ย คุณก็จะโอเคคุยต่ออะไรเงี้ย คุณจะไม่เสียเวลา แต่ถ้าไม่ใช่เป็นเด็กๆแล้วแบบรอให้เขาโตอะไรเงี้ย คุณจะไม่ <laughs> คุณจะแบบเอออย่าเลยเสียเวลาอยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะมาดูเขาดีกว่านะคะว่าเขาที่อยู่ในใจหรือเขาคนที่กำลังจะเข้ามา ถ้าเป็นคนโสดเนาะตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะโอ้โห ตัวเขานะถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็มีลักษณะเหมือน คนที่เป็นเหมือนผู้หญิงเนาะ ดูมีกระตังนะคะ ดูมีกระตังหรือว่าณตอนนี้ชีวิตเขาโสด เพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ไหม เคยมีความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ แต่ว่าภรรยาสามีหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเขาหรือแม่เขาเนี่ย ยังมีการควบคุม control อยู่ อยู่ในฝั่งของแม่อะไรอย่างเงี้ย อืม มี energy ของผู้หญิงเข้ามาเยอะมากเนาะ อืม แต่ว่าตัวเขาก็ดูโสดๆเนาะ ดูแบบชิลๆนะคะ ดูแบบว่าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนออกดอกออกผล แล้วก็เขามีเงินมีสตางค์มากพอเนาะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้น แล้วก็จิตใจก็อ่อนโยนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ในความสงบ หรืออาจจะอยู่กับแม่มากขึ้น ได้ดูแลแม่หรือว่าแม่คอยดูแลอยู่อะไรเงี้ย อืม หรือ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแม่ เพราะว่าถ้าถามว่าเป็นคู่คือคู่ไม่มีแล้ว ตัวเขาเองก็โสดเนาะ อย่างที่บอกนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า แล้วคนที่คุณมาถามถึง อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้เนาะ คนเก่าที่เลิกกันไปอะไรเงี้ย คุณช่วงเนี้ยคุณอาจจะโสด พร้อมเปิด พร้อมเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครไง ก็เลยเหมือนกับว่า ลองมาถามถึงคนเก่าๆดูซินะ อืม มาถามถึงคนเก่าๆจริงๆเนาะ คนที่คุณแอบมองแอบส่องกันไปแอบส่องกันมาอยู่นี่แหละ ผ่านโลกโซเชียลนะ ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม คนที่คุณแบบลังเลใจมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาและตัวคุณจะเป็นยังไงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คะ จะมีข่าวข่าวได้ยินข่าวกันไหม หรือว่าได้มีการหันหน้ากลับมาคุยกันหรือเปล่านะคะ มันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุณและเขาอ่ะเคยใช้เวลาดีๆร่วมกันเนาะ เป็นการเริ่มต้นอะไรช้าๆร่วมกัน เคยมี ความสัมพันธ์ที่เหมือนดูจะมั่นคงอ่ะ อืม ตัวเขานะคะ ถ้าเขาเป็นชาวธาตุลมนะ มองว่าตัวเขาก็อยากจะแบบหุนหันพลันแล่นกลับมาเลยนะ เหมือนต่างคนต่างส่องอย่างที่บอกนะคะ อ่า พอส่องคุณแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าคิดถึงอดีตเลย อยากกลับไปเดี๋ยวนี้ อยากกลับไปคุย อยากไปถามข่าว อยากไปถามข่าว อยากบอกความรู้สึกหรือว่าความคิดที่เขามีอ่ะ แต่ว่า เอ่อ มันเหมือนมีอะไรที่ดึงเขาไว้ก่อน เหมือนเขาแบบไว้ท่าไว้ทางอะ เออ แล้วก็รอเวลา เพื่อที่จะให้มันเห็นผลที่ชัดเจนกว่านี้ อย่างน้อยๆก็คือ อยากหยั่งเชิงว่าตัวคุณน่ะ รู้สึกยังไงกับเขานะคะ แต่เขามองว่าสิ่งที่ทำลงไปกับคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำลงไปกับเขาเนี่ย มัน เอ่อ มันควรจะถึง มัน มันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้บอกกัน ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ออกมาเชยชม เอ่อ ผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย เออ หว่านพืช ก็หวังผลเนาะ เออ แต่ผลยังไม่ออกนะคะ หว่านไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม เม็ด เม็ดเงินทั้งนั้นเลย เขาเปย์เก่งหรือเปล่า หรือตัวคุณเปย์เขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มีการเปย์กันอยู่ หรือว่ามีการลงทุนอะไรเข้าไปในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาหรือว่าความรู้สึกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ตัวเขานะ ได้แต่แอบมองแอบส่องคุณ ตอนกลางคืนเนี่ยก็ทุกข์หนักมากนะ คิดถึงคุณนะคะ มีความเศร้าโศกเสียใจ เขาอาจจะเคยพูดอะไรไม่ดีกับคุณ หรือว่าเคยตัดสินใจอะไรไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเสียใจในการตัดสินใจที่กระทำลงไป การตัดสินใจของเขามันทำให้ คุณและเขาเนี่ยแยกห่างกัน เหมือนไม้หลักสองอันที่เคยอยู่ติดกัน แล้วตอนนี้มันเหมือนแยกกันไปเป็นเส้นขนานอะไรเงี้ย อืม มันเลยทำให้คุณและเขาอะแยก แยกห่างกันไป อาจจะเป็นไปได้ว่าคำพูดของเขาทำให้คุณตัดสินใจนะคะ เดินหนีจากเขามาแล้วก็ไปแบบไป ไปไกลจากชีวิตของเขามากขึ้นอะไรเงี้ย เขารู้สึกอย่างนั้น ต่อให้คุณและเขาเนี่ยไม่ได้เจอกันไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วนะ เขายังมองว่าคุณอะเป็นคู่ที่มันแมทชิ่งอะ ยังเป็นคู่ของเขา เป็น เอ่อ Two of Cups เป็นคนที่เคยให้แล้วก็ได้รับ เป็นคนที่เคยใช้เวลาร่วมกัน แล้วมันก็มีความสุขมาก เหมือน Two of Cups เลยอะไรเงี้ย เออ จริงๆแล้วเขามี hidden feeling นะ ถ้าเขาไม่เคยบอกคุณว่าเขาชอบหรือว่ารัก จริงๆแล้วเขารักคุณนะ เนี่ย มันยังรัก ความรักมันยังอยู่ตรงนั้น ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าไม่ชัดเจนใช่ไหม พอไม่ชัดเจนเขาก็ไม่กล้าบอกความรู้สึกอะไรกับคุณ แต่คิดเหมือนกับว่า ทำ เอ่อ ดำเนินความสัมพันธ์ไปเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ ดูผม ขออภัยนะคะ ถ้าผมหัวยุ่ง เพิ่งสระผมนะคะ เออ คือเขาอ่ะเหมือนดำเนินความสัมพันธ์ไปในลักษณะของเพื่อน ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกในใจ แต่เชื่อเถอะว่าคุณเองรู้สึกได้นะ คนทั้งคู่รู้สึกได้เป็นเหมือนกระจกเงาให้แก่กัน คือมองตาก็รู้ใจนะคะ แต่ด้วยคำพูดที่มันไม่เคยมี ไม่เคยเปิดเผยเนี่ย มันมีคนใดคนหนึ่งที่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์ไปแล้ว give up กับความสัมพันธ์ไปแล้ว เอ่อ ยอมทิ้งความ เอ่อ ยอมทิ้งโอกาสดีๆเนาะ เพราะว่ามันเหนื่อย เหนื่อยล้านะคะ หรืออาจจะเกิดจากคำพูดที่มันร้ายๆนะ มันเลยแบบไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้อะ เออ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็หน้าด้านสุดๆ คุณอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้เนาะ คุณอาจจะคิดว่าก็เขาไม่เคยพูด เขาไม่เคยบอกว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วจะให้เรามานั่งหน้าด้านอยู่ตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ย อ่ะ แต่ถามว่าในใจอะขัดแย้งกันไหม ขัดแย้ง เพราะการกระทำเขามันทำให้คุณรู้สึกว่ามันขัดแย้ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขัดแย้ง การที่เขาพูดอะไรไปแบบนั้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเขาเองจริงๆก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่าตัวเขาเนี่ยจะเลือกใคร เขาอาจจะเคยเปิดออปชันหรือว่าคุยกับคนหลายคน มีทางเลือกเยอะแยะมากมาย เขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเป็นคนที่มีทางรักทางเลือกนะคะ ทางเลือกอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือว่าอาจจะยังเจอใครดีๆคนอื่นที่คิดว่าดีกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เนี่ย เขาเลยเลือกที่จะแบบว่า เอ่อ ตัดความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยทวงถามในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจ เพราะไม่กล้าที่จะลงลึกเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนอะ มันเลยทำให้เขาตัด ตัดกับคุณ ตัดคุณออกไปก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกใครอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนอยากเอาตัวเองอะโสดๆไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปเริ่มต้นไปหาคนใหม่ไปมองหาสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ไปลงทุนกับความสัมพันธ์นั้น อ่ะ ขยายเนี่ยเป็นคนโสดจริงด้วยตัวเขานะ เลิกลักนะ อยากเป็นคนโสด อยากไปไกลๆ อยากไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ย ทำตัวเป็นคนโสด อืม ตัวเขานี่ร้ายนะ <laughs> ทำตัวเป็นคนโสดนะคะ อ่ะ ไหนดูซิว่า แล้วไพ่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นยังไง อยากเป็นคนโสดแล้วยังไง แล้วกลับมาส่องทำไม แล้ว แล้วจะมาอะไรนะคะ อ่ะ โสดแล้วยังไงจ๊ะคุณ โสดแล้วยังไง อืม ไปโสดเถอะค่ะ <laughs> โสดได้ก็คิดถึงคุณอ่ะ อืม โอเค เห็นไหมไพ่ชัดมาก ไพ่สี่ใบขึ้นเป็น The Star กลับหัว เป็น The Sun กลับหัว เห็นไหม โสดแล้วเป็นไงคะ ไม่ว่าจะเช้าเย็นเที่ยงคืนดึกดื่น พระอาทิตย์ออก ดาวตก ไม่ได้มีผลอะไรกับเขาเลยชีวิตอะ โสดแล้วมันเศร้า <laughs> โสดแล้วทำงานหนักในความสัมพันธ์มาก อาจจะไปทำงานหนักในความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะ คนที่เขาไปลงทุนด้วย คนที่เขาไปลงไปใช้เวลาให้โน่นให้นี่ไปเปย์ไปให้ความรักให้ความสัมพันธ์นะ เหนื่อยหนักมาก ไม่แต่ว่าไม่ได้นำพาซึ่งความสุขใดๆเลย หรือกำลังอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้ อยากไปเป็นโสดไปเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง อืม ลักษณะของคนนี้นะ หนี หนีอย่างเดียว คนคนนี้หนีอย่างเดียวนะคะ ไม่มีความแบบว่าอยู่ เนี่ยเพราะอะไรคิดถึงใครคนหนึ่งก็ยังคิดถึงคนคนหนึ่งนะคะ ก็ยังซึ้งกับคนคนคนนั้นใช่ไหมเออเพลงมันประมาณนี้ อืม คือต่อให้ไปเป็นโสด ก็ยังคิดถึงคนคนหนึ่งอ่ะเดาเอาละกันว่าคนคนนั้นเป็นใคร ถ้าไม่ใช่คุณอ่ะ อืม ก็อยากไปจากฉันเองนี่ ไปหนีจากฉันไปเราไปโสดเศร้าๆหรอ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ก็เพราะอย่างนี้ไงถึงกลับมาส่องคุณเนี่ย วนกลับมาที่เดิมว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ รอดู คือมองดูคุณอยู่ห่างๆ ได้แต่มองดูอยู่ห่างๆจริงๆนะ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย ไม่กล้าเข้ามาใกล้ อาจจะกลัวคุณก็ได้นะคะ แต่ความคิดอะคือแบบมีหลายครั้งนะที่เขาอยากใช้อารมณ์อะ อยากใช้อารมณ์เป็นหลักในการที่จะแบบวนกลับมาหาคุณเป็นข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็กลัวนะคะ คำพูดที่ตัวเองเคยพูดไปไว้ไม่ดีอะ ก่อนไปอะทิ้งท้ายอะไรไว้อะ มันกลับกลายมาเป็นภาระที่ย้อนหนักเข้ามาหาตัวเอง หาทางกลับมาหาคุณยังไงให้ได้ก่อน อืม ก็เปิดตัวมาซะแบบฉันจะโสด ฉันมีทางเลือก อืม มั่นหน้ามั่นโหนก <laughs> มั่นหน้ามั่นอกมั่นใจนะคะ แต่ไปแล้วก็ไปนั่งเศร้าๆอยู่ อาจจะไปได้แบบว่าไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจและคาดหวังเอาไว้นะคะ ไปเจอคนใหม่ก็ไม่เหมือนคุณอะไรเงี้ย ไปเจอคนใหม่สวยๆ โปรไฟล์ดีแต่ไม่ได้มีพลังงานเหมือนคุณอะ อืม ไม่ได้มีพลังงานที่ดีเหมือนคุณ อืม ต่อให้เจอคนแบบนั้นได้ก็ไม่ได้แปลว่า ต่อให้เจอคนที่มีโปรไฟล์ดีก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนคนคนหนึ่งได้นะคะ คนคนหนึ่งเขาจะมีพลังงานของเขาเองนะ โดยเฉพาะคนที่เขาเป็นตัวของตัวเองอะ จะมีพลังงานของตัวเองที่มันชัดเจนมาก มันก๊อปปี้กันไม่ได้นะ พลังงาน พลังงานของคนคนนั้นจะต้องสร้างขึ้นเองนะคะ ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ เพราะฉะนั้นมั่นใจในความเป็นคุณเถอะ ถ้าเขาจะไปก็ปล่อยเขาไปเนาะ อืม ไปแล้วก็ลืมเราให้ได้เถอะ release your ex นะคะ เขาพยายาม เขา เขาแบบอยู่ตรงกลาง ไปไม่ได้ กลับไม่ได้ ไปไม่ถึง เขาเลยพยายามที่จะลืมคุณ แต่ก็มองคุณอยู่ห่างๆ เนี่ย codependency มันบอกว่ามันมี อ่า การที่เขาเนี่ยไม่สามารถเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ของคุณได้เนี่ย อย่างที่บอกคือเขายังอยากไปมอง ไปมองหาอะไรใหม่ๆ มันเป็นเหมือนการเสพติดอะค่ะ อาจจะเสพติดในเรื่องเซ็ก อาจเสพติดในเรื่องของ เอ่อ ความมีหน้ามีตาในสังคมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความสำเร็จอย่างเงี้ย มันเลยเอฟเฟกต์มาถึงความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่จริงๆความสัมพันธ์นี้เคมีต่อกันรุนแรงมากนะ คุณและเขาดึงดูดกันมาก มันเข้ากันได้ดีได้ดี เป็น Two of Cups อะ อย่างที่บอก ไม่ต้องพูดก็รู้ มีเคมีที่ ที่ไม่ใช่ว่าใครก็มีก็ได้ It is safe for for you to love นะคะ ถ้าตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ย อยากกลับมาหากันนะ รักครั้งนี้ก็ยัง ก็ยังได้อยู่นะ อืม ยังได้อยู่ อะ ขออีกใบหนึ่ง รักครั้งนี้ก็ยังได้อยู่ มันไม่น่ากลัวหรอก แต่คนคนนี้แค่แบบยังไม่รู้จักตัวเอง very soon ถ้าคุณอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ละค่ะ คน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 นี้ก็อาจจะวนกลับมาหาคุณอย่างที่บอกเนาะ อืม แต่ถ้าคุณอยากจะลืมซะ มันเหนื่อย มันลำน่ารำคาญ <laughs> ก็ทำได้นะ มองว่าคุณทำได้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้แหละ คุณอาจจะเจอคนใหม่ก็ได้นะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความรักที่เข้ามา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ รู้สึกปลอดภัยนะคะ อ่ะ ถ้าเขาคุยกับคุณได้นะ เขาจะบอกกับคุณว่าอะไรคะ เยอะไป ถ้ามี ถ้าพูดได้เยอะๆ เขาก็คงอยากพูดเยอะๆนะคะ I left I left when I saw you with someone เขาอาจจะเคยเห็นคุณกับคนอื่น แล้วก็เหมือนกับว่าเข้าใจผิดไหม หรือว่ามีคนเข้ามาจีบคุณจริงๆไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า ฉันไปก่อนละ ถ้าเธอมีคนอื่นอะไรเงี้ย I left you when I saw you with someone นะคะ I feel you even though we are apart เห็นไหม แยกย้ายจากกันไปแล้ว เขายังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ล้อมรอบบริเวณที่เขาอยู่เนี่ย คือมันยังมี energy ของคุณอะลายล้อมเขาอยู่ ยังมองเห็นยังนึกภาพออกว่าคุณอยู่ตรงนี้ คุณเคยอยู่ตรงนี้ คุณเคยทำอะไรอะไรเงี้ย อืม I want to feel that way again ก็ไม่รู้ว่า feeling ไหนที่คุณทำให้เขารู้สึกดีได้ขนาดนั้นนะ เขาอะอยากรู้สึกแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาถึงไปมองหาคนอื่นไง มองหาแล้วก็คิดว่าคงจะมีใครที่ทำให้เขารู้สึกได้แบบนี้ แต่จนแล้วจนรอดก็มองว่าเขาคงหาไม่เจอหรอกค่ะ เพราะว่าคุณมี คุณมีคนเดียวในโลกนี้ อืม จะมีใครอีกล่ะ ถ้าไม่ใช่คนที่เขาต้องไปยอมรับใหม่ อืม เป็นคนใหม่ๆ ที่เป็นอะไรแบบ different ไปเลยอะ แตกต่างไปเลยจากคุณอะ เออ อันนั้นแหละเขาถึงจะ จะ จะทำให้เขาลืมคุณได้ แต่ว่ามองดูว่ามันเป็นเหมือนคามาเนาะ ที่เขาอะทำกับคุณแบบนี้ ร้ายกับคุณแบบนี้ เอาตัวเองเป็นหลักเนี่ย แล้วก็ เอ่อ ตัด ตัดขาดความสัมพันธ์ไป ทำให้คุณยังต้องเจ็บปวดใจอยู่เนี่ย มองว่าตัวเขาอะอาจจะต้องไปรับบทเรียนนะคะ ไปรับบทเรียนที่จะต้องให้ตัวเองได้เจ็บเหมือนกัน จะได้เข้าใจในความรู้สึกของคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่เหมือนสวรรค์จัดสรรให้แล้วว่าคนคนนี้ควรจะไปโตยังไง คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เขาได้เติบโตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รักตัวเองนะคะ ให้คุณเองก็รักตัวเองเนาะ ถ้าคุณยังรักเขาก็แบ่งความรักให้เขาสักครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องให้เยอะเนาะ อืม ถ้าเขาจะต้องเรียนรู้อะไรก็เหมือนลูกอะที่จะต้องไปเข้าโรงเรียนอนุบาล คุณก็ต้องปล่อยให้เขาร้องห่มร้องไห้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจกับการจากลาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาเพื่อเพื่อที่ให้เขาจะได้เติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าวันดีคืนดีคุณยังคุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่ มันก็คงจะวนกลับมาเนาะ ก็ประมาณนี้ไม่ต้องไปรู้จนถึงจุดจบขนาดนั้นก็ได้ เพราะเผื่อไว้เดือนหน้าเราจะได้ <laughs> เราจะได้มีเรื่องอ่านกันอีกนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูขอบคุณที่เข้ามารับชมประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในเดือนหน้าเดือนกันยาว่าความสัมพันธ์คุณมันจะเป็นอ่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมเนาะสำหรับเดือนนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ